สุขสันต์วันสะบาโตทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาศึกษาบทเรียนสะบาโตไตรมาสที่สองปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในหัวข้อพันธสัญญานิรันดร์ วันนี้เป็นบทที่สิบเอ็ดหัวข้อสถานนมัสการใน พันธสัญญาใหม่นะครับ พระคัมภีร์ที่สำคัญ ที่จะอธิบายเนื้อหาในบทนี้ก็คือ เลวีนิติบทที่ยี่สิบหกข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับ ในที่นี้ พูดถึง การสร้างพระพราหรือสถานนมัสการในพระคัมภีร์เดิมบอกว่าเราจะตั้งที่ประทับของเราในหมู่พวกเจ้า เราจะไม่เกลียดชังเจ้าเราจะดำเนินในหมู่พวกเจ้า จะเป็นพระเจ้าของเจ้าและเจ้าจะเป็นประชากรของเรา นี่คือพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสไว้กับคนอิสราเอลในยุคเก่านะฮะว่าจะพระองค์จะสร้างสถานที่นมัสการขึ้นมาแล้วจะประทับอยู่กับพวกเขาอย่างนี้ ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าสถานนมัสการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์เพื่อจะให้พระเจ้าสถิตกับมนุษย์และมนุษย์ เข้าถึงพระเจ้า พระคัมภีร์ใหม่อีกข้อหนึ่งในพระธรรมฮิบรูบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสอง เขียนไว้บอกว่าแท้จริงตามธรรมบัญญัตินั้นถือว่า เกือบทุกสิ่งได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ได้ด้วยเลือด และถ้าไม่มีโลหิตไหลออกแล้วก็จะไม่มีการยกโทษบาปเลย ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่า บาปหรือความผิดนะฮะจะได้รับการอภัยหรือจะได้รับการชำระก็ต่อเมื่อมีเลือดไหลออกมา
อาจารย์ถอดแล้วเสียบใหม่ ถอดสายเสียบใหม่ ถอดสายสายขาว
ครับใน ฮิบรูบท ที่เก้าข้อยี่สิบสองตรงนี้นะฮะอธิบายไว้บอกว่า ถ้าไม่มีเลือดไหลก็จะไม่มีการอภัยบาป นะดังนั้น ในพระคัมภีร์เดิมก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการฆ่าสัตว์ถวายบูชาเพื่อจะขอการอภัยจากพระเจ้า ตั้งแต่ยุคก่อนที่จะมี พระพลาหรือวิหารเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่อาดัมเอวาออกจากสวนเอเดนนะครับแล้วก็ในยุคที่มีพระพลาหรือวิหารเกิดขึ้นก็ มีลานชั้นนอกเป็นสถานที่ที่คนจะสารภาพบาปและ ฆ่าสัตว์เพื่อให้โลหิตของสัตว์ตัวนั้นไหลออกมา แต่ในพันธสัญญาใหม่พระเยซูมาสิ้นพระชนม์การตายของพระเยซูนะครับ ทำให้ มนุษย์เข้าใจถึงความรักของพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้าตรงนี้จึงนำไปสู่การอภัยบาปและในพระธรรมฮีบรูก็อธิบายถึง เรื่องการไถ่บาปตรงนี้ พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งก็คือกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อสี่ เขียนไว้บอกว่าพระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราเพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเรา อันนี้พูดถึงการเสียสละพระชนชีพของพระองค์บนไม้กางเขนนะครับ เพื่อจะช่วยเราให้พ้นจากความชั่วร้าย ตรงนี้จึง เป็นการอธิบายให้เราเห็นถึงพระคริสต์ที่เป็นตัวแทน ของคนบาปนะฮะเป็นตัวแทนของเกศที่จะ ชำระบาปให้กับมนุษย์ พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่ง อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อยี่สิบแปด ในอาหารมื้อสุดท้ายที่พระเยซู ทานร่วมกับสาวกของพระองค์นะครับพระเยซูอธิบายไว้บอกว่าเพราะว่านี่เป็นโลหิตของเราอันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนจำนวนมาก ตรงนี้ก็อธิบายถึงบทบาทของโลหิต หรือเลือดที่จะต้องไหลออกมานะฮะหมายถึงชีวิตที่จะต้องสละ เพื่อจะ ยกโทษให้คนเป็นอาม่า นะครับที่ทำผิดอย่างนี้ แล้วก็ พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่ง ที่เราจะมาพูดถึง บทบาทของปุโรหิตในพันธสัญญาใหม่ก็คือฮีบรูบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงสาม ในที่นี้บอกว่า สรุปประเด็นสำคัญของเรื่องที่เราพูดอยู่นี้คือ เรามีมหาปุโรหิตอย่างนี้ ผู้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าในสวรรค์ เป็นผู้ปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์และในพระพราเทที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้ไม่ใช่มนุษย์ตั้ง เพราะว่ามหาปุโรหิตทุกคนได้รับการแต่งตั้งขึ้นเพื่อนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพราะเหตุนี้มหาปุโรหิตผู้นี้จึงจำเป็นต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายด้วย อันนี้พูดถึงบทบาทของพระเยซูในฐานะมหาปุโรหิต บอกว่าพระเยซูได้เข้าไปใน สถานนมัสการที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ นะฮะแต่พระเจ้าเป็นผู้สร้างก็คือ สถานนมัสการในสวรรค์ นะฮะและพระเยซูต้องนำบางอย่างไปถวายด้วยนะฮะสิ่งนั้นก็คือเลือดของพระเยซูที่ หลั่งบนไม้กางเขนอย่างนี้ อันนี้จึงทำให้เราเห็นว่าพระเยซูไม่ได้เป็น เหมือนเกศที่ถูกฆ่าเพื่อถวายบูชาเท่านั้นแต่พระเยซูเป็นปุโรหิตที่จะนำเลือดเกศไป ขอการอภัยจากพระบิดาด้วย นะฮะดังนั้นในพระพลานอกจากจะมีการฆ่าเกะเพื่อจะให้คนสำนึกบาปแล้วนะฮะมหาปุโรหิตต้องนำเลือดเกะพวกนั้นไปขอการอภัยจากพระเจ้าแต่ในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่พระเยซูเป็นทั้งเกะและเป็นทั้งปุโรหิตที่จะ นำเลือดของพระองค์เองไปสู่พระบิดาในพระพลาบนสวรรค์เพื่อขอการอภัยให้กับมนุษย์ อันนี้คือสิ่งที่เขียนไว้ในพระธรรมฮิบรูนะครับ พระธรรมฮิบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบสี่ได้อธิบายถึงพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ในนี้บอกว่าเพราะว่าพระคริสต์ไม่ได้เสด็จเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ซึ่งถอดแบบจากของจริงแต่พระองค์เสด็จเข้าไปในสวรรค์นั้นเองเพื่อทรงปรากฏตัวต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อพวกเรา ตรงนี้อธิบายชัดเจนว่าพระคริสต์ไม่ได้เป็นปุโรหิตที่ทำพิธีใน พระพลาในโลกนี้ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแต่พระองค์เสด็จขึ้นไปในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ นะที่เป็นสถานที่ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้านะและพระองค์ทำพระราชกิจที่นั่น ตรงนี้เป็นเหตุให้เรามีหลักศาสนศาสตร์หรือหลักความเชื่อข้อหนึ่งที่เรียกว่าพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ ตรงนี้นะหลายๆคนก็มีคำถามว่าเอ๊ะ เราพูดถึงเสมอบอกว่าพระคริสต์สิ้นพระชนม์เป็นการไถ่มนุษย์ แต่พระคริสต์สิ้นพระชนม์มาแล้วประมาณ สองพัน ปีแล้วแต่ทำไมโลกยังมีความบาปอยู่ล่ะ นะฮะถ้าทุกอย่างจบบนไม้กางเขนนะฮะบัดนี้คงไม่มีโลกแห่งความบาปแล้วครับ พระเจ้าคงไถ่โลกสมบูรณ์หมดแล้ว แต่เพราะว่าพระคัมภีร์ฮิบรูตรงนี้ที่กล่าวถึงพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์นี้ยังไม่เสร็จ ก็แสดงให้เห็นว่าการสิ้นพระชนม์บนสวรรค์บนโลกนี้นะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการไถ่ นะฮะและการไถ่บาปนั้นจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์เสร็จเท่านั้น ดังนั้นณเวลานี้เราจึงเชื่อว่าพระเยซูกำลังทำพระราชกิจตรงนั้นเพื่อจะขอการอภัยบาปให้กับมนุษย์แต่ละคน และเมื่อกระบวนการนั้นเสร็จสิ้นแล้วพระองค์จึงจะเสด็จกลับมาเนี่ย ดังนั้นพระราชกิจบนสวรรค์ตรงนี้ก็คือกระบวนการพิจารณาพิพากษาเพื่ออภัยบาปให้กับมนุษย์ ใครก็แล้วแต่ที่เห็นการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์แล้ว กลับใจได้คืนดีกับพระเจ้าได้คนนั้นก็จะได้รับการอภัย แต่ใครที่เห็นสิ่งเหล่านี้แล้วไม่ได้มีอะไรกระทบต่อใจเลยใจยังเหมือนเก่าก็แสดงว่าคนนั้นก็ไม่คืนดีกับพระเจ้านะฮะเขาก็คง ไม่สมควรที่จะอยู่กับพระเจ้าและไม่สามารถจะอยู่กับพระเจ้าได้คนเหล่านั้นก็จะถูกแยกออก จากหลักการตรงนี้นะฮะ เราจะมาดูคำถามสำคัญเพื่อจะช่วยให้เรา สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตของเราครับ คำถามข้อที่หนึ่ง นะก็คือ จากโรม บทที่ห้าข้อสองเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบแปดและเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบสอง สิ่งใดช่วยให้เราเข้าถึงพระบิดาผ่านพระเยซู นะเราต้องมาดูพระคัมภีร์สามข้อนี้ว่ากล่าวถึงอะไรนะครับ โรมบทที่ห้าข้อสองบอกว่าโดยทางพระองค์เราจึงเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้ และเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้กล่าวถึงพระคุณ ของพระคริสต์นะฮะที่ทำให้เราเข้ามาหาพระเจ้าได้นะฮะเข้ามาถึงพระเจ้าได้และมีความหวัง นะฮะในพระองค์ เอเฟซัสบทที่สองข้อสิบแปดเขียนไว้บอกว่าเพราะว่าโดยทางพระคริสต์เราทั้งสองฝ่ายมีโอกาสเข้าเฝ้าพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ข้อนี้อธิบายว่า โดยพระเยซูนะครับ เราทั้งหลายจึงสามารถเข้าถึงพระเจ้าผ่านพระวิญญาณ ของพระองค์ แล้วเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบสองบอกว่าในพระองค์นั้นเราจึงมีความกล้าและความมั่นใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยทางความเชื่อในพระคริสต์ หลังจากมนุษย์ตกสู่ความบาปมนุษย์ก็กลัวพระเจ้าและวิ่งหนีพระเจ้า แต่เมื่อพระเจ้ามาสำแดงความรักให้มนุษย์โดยการสิ้นพระชนของพระเยซู ทำให้คนจำนวนมากเห็นว่าพระเยซูคือพระเจ้าและรักมนุษย์ยอมมนุษย์จึงมอบชีวิตให้มนุษย์ตรึงตามใจ ตรงนี้ทำให้มนุษย์มีความเชื่อมีความไว้วางใจพระเจ้าและมีความกล้าที่จะมาหาพระเจ้าซึ่งก่อนหน้านั้นทุกคนเมื่อพูดถึงคำว่าพระเจ้าก็มีแต่หนีเท่านั้นเหมือนกับอาดัมเอวาที่ทำผิดแล้วหนีพระเจ้าตลอดครับ ดังนั้นจากพระคัมภีร์ทั้งหมดนี้จึงแสดงให้เราเห็นว่า โดยพระราชกิจของพระคริสต์บนไม้กางเขนและบนสถานศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ จะนำเราทั้งหลายให้กล้า ที่จะมาคืนดีกับพระเจ้า เห็นถึงความรักของพระเจ้าว่าเราคืนดีกับพระเจ้าพระเจ้าไม่ทำร้ายเราแน่นอน พระเจ้าพร้อมที่จะต้อนรับและให้สิ่งดีๆถ้าขาดซึ่ง พระราชกิจ แห่งพระคุณของพระคริสต์แล้วนะฮะคงไม่มีใครที่ จะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าและได้รับความรอดครับ คำถามที่สองครับ จากหนังสือผู้พึงปรารถนาแห่งปวงชน มีข้อความอธิบายไว้บอกว่าผ่านการเป็นคนกลางของพระคริสต์พระบิดาทรง เห็นความสมบูรณ์แบบของพระคริสต์ไม่ใช่ความผิดบาปของเรา ข้อความนี้หมายความว่าอย่างไร นะ พระเยซูมีความสมบูรณ์แบบ นะฮะในเรื่องของความดีความซื่อสัตย์ความชอบธรรม แต่พระเยซูมาบังเกิดเป็นมนุษย์มาอยู่กับมนุษย์ นะฮะและการสิ้นพระชนม์บนกางเขนชี้ให้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้ตอบโต้กับคนชั่วที่จะทำร้ายพระองค์ จริงๆพระองค์สามารถทำได้แต่พระองค์ไม่ทำ เพื่อเปิดเผยให้เห็นถึงความรักความดีที่สมบูรณ์แบบของความเป็นพระเจ้า ที่จะไม่ตอบโต้คนบาป นะ สิ่งเหล่านี้ ทำให้พระเจ้าพระบิดา เห็นความสมบูรณ์แบบ ของพระคริสต์นะฮะ และใครก็แล้วแต่ที่เชื่อในพระเยซู แทนที่พระบิดาจะมองเห็นความผิดความบาปของบุคคลนั้นนะฮะพระบิดาก็จะเห็นความดีความสมบูรณ์แบบของพระคริสต์และพร้อมจะให้อภัยให้กับบุคคลนั้น ที่เชื่อพระเยซูนะ นะ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ นะวิธีที่จะช่วยให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือ เราบอกว่าคบคนเช่นไรก็เป็นเช่นนั้น เราอยู่ที่ไหนเราก็เป็นอย่างนั้นเรากินอะไรเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอยู่ด้วยนะฮะเราได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่อยู่ในตัวเราสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา โดยไม่รู้ตัวโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ ยกตัวอย่างเย็นกับร้อน ไม่ว่าเราจะเย็นหรือร้อนก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่ในที่เย็นสักพักหนึ่งเราก็จะเปลี่ยน ร่างกายของเราก็จะเย็นครับ ถ้าเราอยู่ที่ที่ร้อนสักพักหนึ่งร่างกายของเราก็จะร้อน นะฮะแม้ตัวเราจะแห้งแต่ถ้าเราไปในที่ที่เปียกสักพักหนึ่งเราก็จะเปลี่ยน หรือแม้เราจะเปียกแต่ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่แห้งนะฮะอีกไม่นานเราก็จะแห้ง นะฮะตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าถ้าเราอยู่กับคนชั่วสุดท้ายเราก็จะชั่วโดยปริยายนะเราชนะอิทธิพลของความชั่วไม่ได้ในขณะเดียวกันถ้าเราอยู่กับพระคริสต์ ซึ่งดี บริบูรณ์ นะฮะสุดท้ายเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้ดี ดังนั้นพระบิดาจึงไม่มองความชั่วของเราว่าเราเป็นอย่างไรแต่พระบิดามองความชอบธรรมสมบูรณ์แบบของพระคริสต์ ที่จะมีอำนาจเปลี่ยนตัวเรา ดังนั้นเราจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ปัญหาครับ สิ่งสำคัญก็คือเราเข้ามาหาพระคริสต์หรือเปล่าเท่านั้น ดังนั้นพระคัมภีร์ข้อหนึ่งในพระธรรมฮิบรูบทที่สี่ข้อที่สิบหกจึงเขียนไว้บอกว่าขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและ จะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ ความหมายก็คือเราไม่จำเป็นต้องทำให้เราดีชอบธรรมเราจึงเข้ามาหาพระเจ้าครับเพราะเราทำตัวเองให้ดีไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อเรารู้ว่าพระราชกิจของพระคริสต์ ในฐานะลูกเกดและในฐานะปุโรหิตนั้นทำเพื่ออภัยบาปให้กับเราทำเพื่อเปลี่ยนตัวเราเนี่ยขอให้เราเข้ามาหาพระเจ้า ในสภาพที่เราเป็นอย่างนี้แหละและอาศัยอำนาจของพระเจ้าเปลี่ยนตัวเรา นะโดยวิธีนี้แหละพระเจ้าจะอภัยบาปให้กับเรา เพราะอำนาจของพระเจ้าที่เรายอมจำนนนะฮะมันมีอำนาจมากเพียงพอที่จะเปลี่ยนตัวเรา นะ ต่อไปคำถามที่สามนะครับ ถามบอกว่าการปฏิบัติพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์มีความสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร เมื่อเราพูดถึงหลักศาสนศาสตร์พระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์หลายๆคนก็ถามว่าแล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะอ่ะ มันก็เป็นความรู้เป็นทฤษฎีเฉยๆฉันไม่จำเป็นต้องรู้ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเราเลย นะ แต่ถ้าเราดู วิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่เจ็ดซึ่งเป็นเข่าของทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่ง นะ เข่าทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่งกล่าวไว้บอกว่าจงเกรงกลัวพระเจ้าและถวายพระเกียรติแด่พระองค์เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ว จงนมัสการพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลาย พระคัมภีร์ข้อนี้นะฮะที่เป็นเข่าของทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่งเนี่ยอธิบายชัดเจนว่า ให้เราเกรงกลัวพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระองค์และนมัสการพระองค์ที่เป็นผู้สร้าง เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ว ดังนั้นการพิพากษานี่คือเข่าของทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่งที่เตือนมนุษย์โลกบอกว่าพระเจ้าพิพากษาแล้วให้มนุษย์ทำสามสิ่งนี้เพื่อตอบสนองการพิพากษาของพระเจ้า การพิพากษาก็คือ พระราชกิจของพระคริสต์ในสวรรค์ที่ทำเพื่ออภัยบาปให้กับมนุษย์นั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้เราก็อาจไม่พร้อมไม่ผ่านกระบวนการพิพากษา นะครับ และถ้าเราดู เข่าทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่งตรงนี้นะฮะวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่เจ็ดพูดถึงเข่าทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่ง ส่วนวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกเนี่ย พูดถึงการเก็บเกี่ยวแผ่นดินโลกก็คือการเสด็จกลับมาของพระเยซู ดังนั้นเราจึงเชื่อมั่นว่าหลังจากเข่าทูตสวรรค์สามองค์ผ่านไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นการอวสานที่พระคริสต์จะเสด็จกลับมาเก็บเกี่ยวโลกใบนี้ นะฮะพระองค์จะเก็บเกี่ยวคนของพระองค์ที่พระองค์สมควรจะเก็บไว้ในสวรรค์เนี่ย ไปทั้งหมด ส่วนบุคคลอื่นที่ไม่เหมาะสมกับสวรรค์ก็จะถูกทิ้งไว้ในโลกหนึ่งพันปีและหลังยุคพันปีก็จะมา เคลียร์โลกใหม่อีกทีหนึ่ง นะ ดังนั้นจากพระคัมภีร์ตรงนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่า เมื่อพระเจ้าจะพิพากษา ตรวจสอบมนุษย์ พระเจ้าก็เตือนมนุษย์ ผ่านคำพยากรณ์ตรงนี้ ซึ่งคำพยากรณ์นี้เขียนไว้ หลังจากพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ได้ไม่นาน และไม่มีใครรู้ไม่มีใครสนใจครับ แต่เมื่อผ่านมาแล้ว หนึ่งพัน กว่าปีเกือบ สองพัน ปีนะครับ จนถึงช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ จึงมีคนตื่นตัวเรื่องนี้ นะฮะและมีการศึกษาและมีการมีการอธิบายว่าพระเจ้าพิพากษามนุษย์แล้วก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา เราจึงมีหลักศาสนศาสตร์เรื่องพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ และเราประกาศข่าวนี้ในคริสตจักรเซเว่นธ์เดย์แอดเวนตีสตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะ ดังนั้นพระราชกิจของพระคริสต์ที่พระเยซู คริสต์กำลังทำบนสวรรค์นะฮะเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนและวิธีที่เราจะตอบสนองก็คือตอบสนองตามข่าวของทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่งตรงนี้ นะ สรุปแล้ว สถานนมัสการในพันธสัญญาใหม่คือสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ที่พระคริสต์ทรงปฏิบัติพระราชกิจเพื่ออภัยบาปให้มนุษย์ หลายๆคนถามว่าเอ๊ะในในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเนี่ยฮะมีสถานนมัสการที่ทุกคนเข้าเฝ้าพระเจ้าได้และในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่นี่มีไหม นะฮะ ในพันธสัญญาใหม่ไม่มีสถานนมัสการศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้แล้วในโลกนี้เราจะนมัสการที่ไหนก็แล้วแต่ นะฮะแต่พระราชกิจของพระเจ้าโฟกัสไปที่วิหารหรือสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์ที่จะนำพระโลหิตของพระองค์นำความชอบธรรมของพระคริสต์เข้าไปพิจารณาพิพากษาเพื่ออภัยบาปให้ทุกคนที่คืนดีกับพระองค์ผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์ทั้งหมด ขอให้ข่าวสารเหล่านี้ อยู่ในตัวเรา อยู่ในพวกเราทุกคน เปลี่ยนทัศนคติความคิดความเชื่อความรู้ความเข้าใจของเรา เพื่อให้เราคืนดีกับพระเจ้า และในขณะเดียวกันขอให้ข่าวสารเหล่านี้เป็นข่าวสารที่เราจะแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ของเราทั้งหมด ขอพระเจ้าอวยพรครับ